พรรคอนุรักษ์นิยมก้าวหน้า ผมเคยพูดไว้ใช่ไหมว่า มันจะมีพรรคการเมืองเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะมาแย่งคะแนนจาก ก้าวไกลไหม <laughs> มาพี่บูผู้มาก่อนการครับวันนี้เราก็เริ่มเห็นข่าวแล้วนะว่ามี การพยายามรวมตัวกันของบรรดากลุ่มอนุรักษ์นิยมซึ่ง ก็จะ ตั้งธงว่า ไม่แตะต้องสถาบันนะ <laughs> เฮ้ยผมไม่พยากรณ์อะไรแม่นอย่างนี้วะนะครับเราเห็นข่าวแล้วใช่ไหมครับ ก็นี่เลยก็เลยเอามาอัปเดตให้ฟังนะครับ วันนี้นะครับ จากเวลาการเลือกตั้งมา2สมัย3สมัยหรือ ที่ไหนก็แล้วแต่นะ เวลามีการทำโพลนะจะเห็นว่ามีช่องหนึ่งที่คนไม่ประสงค์จะลงคะแนนนะ คือยังไม่รู้จะยังไม่ตัดสินใจเยอะมากนะครับ ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงนะครับอย่างสมัยที่แล้วเนี่ยนะ จะเห็นว่าโอเคนะพรรคคุณพิธาเนี่ย พรรคก้าวไกลใช่ไหม คะแนนนิยมโด่งมาก็จริงครับแต่อันดับ2เนี่ยคือคนที่ยังไม่ตัดสินใจ เยอะไหมครับคืออันดับที่2ไงนะ แล้วก็มีคนที่ยังเลือกพวก พรรคอื่นๆอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย พรรคก้าวไกลเองก็ไม่ได้มีคะแนนขาดลอยแล้วก็ประมาณ 20-30% ใช่ไหมครับ แสดงว่าอีกประมาณ 70% เนี่ย ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนใจ ดังนั้นถ้าเกิดเขามีทางเลือกใหม่ขึ้นมาเนี่ย นะครับผมเชื่อว่า มันอาจจะมีคน หันไปเลือกทางเลือกนี้ ไม่ทำอะไรผมพูดแล้วไม่กี่วันวันนี้เมื่อคืนวานเห็นรู้สึกเมื่อคืนก่อนนอนผมเปิดมีช่องหนึ่งนะก็พูดถึงเรื่อง การตั้งพรรคใหม่ของ กระบวนการ นะครับซึ่งเขามีบอกตัวย่อมานะแต่ผมก็เดาได้ว่าเป็นใครบ้างนะครับ มีปอปามีชอชิงมีดอเด็กใช่ไหมครับ ใช่ไหมว่าจะกำลังจะตั้งพรรค นะเพื่อที่จะมาดึงคะแนนจาก พรรคก้าวไกลนะครับ แล้วถ้าเกิดมันมีคะแนนบางส่วนนะ จากคนที่เลือกพรรคอื่นๆอยู่แล้วเนี่ยแล้วเอ้ยตรงนี้ทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าแล้วเปลี่ยนมาหรือแม้แต่มีคนที่อยากก้าวไกลเอ้ยอันนี้ดีกว่าเอาไว้หันกลับมานี่ก็มีสิทธิชนะใช่ไหม ผมบอกแล้วพรรคประชาชนเนี่ยนะวันนี้คุณ ถ้าคุณยังชะล่าใจคุณยังประมาทนะคุณยังเอาแต่ใจตัวเองนะครับ แล้วคุณไม่ฟังใครแม้กระทั่งคนที่ปรารถนาดีกับคุณนะครับ คุณอาจจะเสียเพื่อนไปหมายถึงว่านี้ที่คุณเสียผมไปเรียบร้อยแล้วผมรู้สึกรำคาญมาก กับการที่ชอบมาบังคับจิตใจผมทำไม ชอบไม่ตรงกันมันผิดด้วยเหรอมันในเมื่อมันเป็น สิทธิทางการเมืองใช่ไหมพี่น้อง ผมจะชอบพรรคไหนก็มันก็เรื่องของผมไม่มีใครไม่สิทธิ์ที่จะมาด่าผม คุณไปด่าพรรคที่ผมชอบไม่เป็นไรครับ ใช่ไหมแต่คุณไม่มีสิทธิ์ด่าผม ผมจะเชียร์พรรคไหนก็เรื่องผมผมไม่ชอบพรรคไหนมันก็เรื่องของผมเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่ผมได้วิเคราะห์ไปแล้วว่ามันจะมีพรรคแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งผมเชื่อว่าไม่ได้มีพรรคเดียวด้วย นะครับแต่ว่าใครจะโดนใจมากที่สุดเท่านั้นเอง นะครับ พรรคประชาชนอิงต่างชาติมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าพรรคประชาชนนะครับ คุณไม่เล่นการเมืองเฉพาะภายในประเทศเราคุณไปลากต่างชาติเข้ามาทำไม อันนี้คืออันตรายนะ ประเทศเราเราต้องตัดสินใจกันเองไม่ใช่ไปเอาต่างชาติมาแทรกแซงมันคืออันตรายกันไปมันมีหลายชาติมากที่สิ้นชาติเพราะอะไรเพราะว่า ไม่เชื่อคนกันเองแล้วก็แตกแยกกันเองแล้วก็ไปลากต่างชาติเข้ามา เห็นไหมครับ ซึ่งผมเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ ตะขิดตะขวงใจมากอเมริกาเนี่ยผมเห็นว่าเขาไปแทรกแซงประเทศไหนนะ ก็ล้วนแต่มีปัญหาหมด เอาแต่ความเดือดร้อนมาให้เขา นะครับนะดังนั้นก็วันนี้เริ่มมีเปิดตัวแล้วนะมีข่าวแว่วมาแล้วว่าจะมีพรรคใหม่เกิดขึ้นใช่ไหม แต่ผมเชื่อไม่ได้มีพรรคเดียวนะเพราะคนที่คิดแบบนี้ผมว่ามีเยอะแน่นอน แต่วันจะมีเวลาประมาณ3 ปีก็จะมีทยอยเปิดตัวขึ้นมาเรื่อยๆแต่วันนี้มาวัดกันแล้วว่าพรรคใหม่ที่จะมาเอาคะแนนเสียงจากกลุ่มคนตรงที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกใคร จะเป็นพรรคไหนที่จะมีนโยบายที่โดนใจมากที่สุดแต่ผมเชื่อพรรคที่เปิดตัวเมื่อวานนี้นะที่มีข่าวว่าผมว่า ไปไม่รอด เพราะเป็นการรวมคนรุ่นเก่านะครับคืออนุรักษ์นิยมก้าวหน้านะครับ มันต้องเป็นคนหัวก้าวหน้าครับไม่ใช่หัวโบราณ แล้วต้องเป็นคนที่ฉลาดหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องหนึ่งประวัติก็ต้องดีด้วย ถ้ายังมีประวัติที่ไม่ดี นะครับเคย ทำเรื่องที่ไม่ดีไม่งามไว้เนี่ย ก็จะถูกขุดคุ้ยอยู่เหมือนเดิมก็จบลงที่จุดเดิมนั้นผมก็ยังหวังว่าจะมีพรรคการเมืองที่ใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีกเป็นทางเลือกใหม่ ซึ่งวันนี้สำหรับตัวผม ยังไม่รู้จะเลือกพรรคไหน นะครับ ผมอยู่ในกลุ่มที่งดออกเสียงอยู่นะตอนนี้ ครับใช่ไหมเมื่อวานก็มีคือมีคนที่ตั้งพรรคขึ้นมาบอกเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมก้าวหน้า นะครับซึ่งผมเคยให้คำแนะนำนี้ผมก็เคยพูดวิจารณ์พรรคประชาธิปัตย์ไปแล้วไงว่า ประชาธิปัตย์เนี่ยนะโอกาสทองเลยครับ ที่วันนี้พรรคคุณล่มสลายจนสุดขนาดนี้แล้ว ถือโอกาสนี้ในการปฏิรูปพรรคแล้วปล่อยให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานกันเถอะพวกเก่าๆก็เลิกได้แล้วใช่ไหมคุณเฉลิมชัยก็เคยประกาศเลิกเล่นการเมืองไปแล้วก็ยังกลับมาอีก นะ นั้นผมก็เสียดายพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าเกิดว่าโอเคคุณชวนเลิกเล่น คนรุ่นเก่าๆเลิกเล่นแล้วก็เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่หนุ่มสาวเข้าไปฟื้นฟูประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นพรรคอนุรักษ์นิยม ในเชิงก้าวหน้าจริงๆเนี่ยผมว่าก็ไม่จำเป็นต้องไปตั้งพรรคใหม่มันเสียเวลาแต่เพียงแต่คนรุ่นเก่าต้องยอมหลีกทางให้คนรุ่นใหม่เขาซะ เป็นพี่เลี้ยงได้แต่อย่าไปแทรกแซงปล่อยเขาได้แล้ว นะวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ตกต่ำถึงที่สุดแล้วและสมัยนี้ก็ได้เป็น รัฐบาลไปเรียบร้อย ใช่ไหม ดังนั้นประชาธิปัตย์เขาไม่ได้เลือกแนวทางนี้ก็จบไปวันนี้ก็มีพรรคใหม่เกิดขึ้นมาหนึ่งพรรคแต่ผมว่าดูจากผู้ก่อตั้งแล้วก็ยังไม่โดนใจนะ ยังไม่ใช่ ก็รอดูต่อไปแล้วกัน แต่ผมก็ได้ยิน มาว่ามีหลายกลุ่มนะที่กำลังฟอร์มทีมกันอยู่ เป็นการรวบรวมตัวของนักธุรกิจรุ่นใหม่ ซึ่งรับไม่ได้กับ วิธีการทำการเมืองอย่างณปัจจุบันนี้นะเขาก็เตรียมกำลังจะทำพรรคการเมืองอยู่ มีหลายคนยื่นข้อเสนอมาที่ผมเหมือนกันแต่ผมบอกผมไม่เอาแล้วครับผมพอแล้ว นะผม ไม่เอาแล้วผมขี้เกียจ นะปฏิเสธไปอย่าง มีมิตรภาพก็คือแต่ถ้าอะไรคิดว่าช่วยเหลือได้ก็ยินดีนะถ้าคิดว่าความรู้ความสามารถผมพอจะเป็นประโยชน์ ก็ช่วยได้ก็ช่วยนะแต่ว่าให้ผมไปสมัครเข้าพรรคผมไม่พร้อมและผมไม่อยาก ผมเบื่อการเมือง นะผมยังไม่เชื่อว่าจะมี พรรคการเมืองแบบในอุดมคติเกิดขึ้นจริงๆ แต่ถ้าวันหนึ่งมัน สามารถพิสูจน์ให้ผมเห็นได้ว่า พรรคนี้เป็นพรรคที่ไม่มีเจ้าของ เป็นพรรคที่เป็นของประชาชนจริงๆแล้วเข้ามาเพื่อจะเสียสละกันจริงๆไม่แน่ผมอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะแต่ถ้า ยังมีบรรดานายทุนพรรค ยังมีการครอบงำ หรือมีอดีตข้าราชการเก่าๆซึ่งประวัติไม่ได้สวยงามเลยนะแล้วคนพวกนี้นะครับ จะมาทำงานการเมืองผมไม่เคยเชื่อผมไม่เคยเชื่อสันดานคนพวกนี้ ตอนที่คุณมีอำนาจและแดกภาษีจากประชาชนนะคุณยังไม่ทำกันเลยแล้วพอวันหนึ่งคุณจะมาทำพรรคการเมืองแล้วเพื่อจะทำเพื่อชาติประชาชนผมไม่มีทางเชื่อสันดานพวกคุณหรอก นะ อันนี้ก็อัปเดตให้ทราบ ใช่ไหมมูลข่าวผม ไวไหม ผู้มาก่อนการ พรรคประชาชนมีนายทุนไม่มีครับ มีอยู่แล้วนะครับมีเจ้าของพรรคชัดเจน นะครับมีเจ้าของพรรคที่ชัดเจน มีตัวตนที่ชัดเจน แล้วก็ที่มันคือค่อนข้างอิงต่างชาติมากเกินไป ผมไม่ชอบนะครับประเทศเราควรจะต้องคนไทยด้วยกันเองไม่ควรจะให้ต่างชาติมาแทรกแซง นายทุนพรรคไม่ใช่เรื่องแปลก แต่นายทุนพรรคต้องสนับสนุน นะครับ สนับสนุนพรรค โดยไม่มีเงื่อนไข เงื่อนไขที่คุณจะได้ประโยชน์คือการที่มีพรรคการเมืองดีๆมาบริหารประเทศชาติ นำความเจริญมาสู่ประเทศชาติ นะและคุณทำธุรกิจอย่างสบายใจนะคุณก็น่าจะเพียงพอตรงนั้นแล้วแต่ไม่ควรที่จะมี การเข้ามาครอบงำพรรคนะครับ และพรรคกำหนดนโยบายเพื่อจะเอื้อธุรกิจคุณอันนี้ก็ไม่มีประโยชน์นายทุนแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับนายทุนคนอื่นๆแต่ถ้ามีคนว่าอยากเห็นประเทศชาติดีขึ้นประกอบธุรกิจแล้วร่ำรวยแล้วรู้สึกเป็นห่วงลูกหลาน ก็เสียสละทรัพย์ส่วนหนึ่ง มาเป็นทุนให้กับพรรคการเมืองซึ่งเข้ามาทำเพื่อส่วนรวมจริงๆแบบเนี้ย ผมอาจจะเปลี่ยนใจนะครับแต่ถ้าผมดูหนังหน้าแต่ละคนแล้วผมว่าเฮียไม่ใช่พวกมึงแม่งแค่ต้องการอำนาจ เพราะนั้นฝันไว้เถอะครับว่าผมจะไปร่วมด้วยเป็นไปไม่ได้ นะ แต่ผมเชื่อว่าวันนี้พรรคการเมืองที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้มัน หวังอะไรไม่ได้หรอกครับ เพราะมันมีวาระแฝงกันแน่ทั้งสิ้น ได้เลยครับพี่ขึ้นทั้งหมดเลย นะมีวาระแฝงในการทำเพื่อตนเอง นะดังนั้นก็รอดูวันนี้ประเทศเรามันเละจนถึงจุดขีดสุดแล้วว่ามันเสื่อมหมดนะความศรัทธาที่ประชาชนมันไม่มีเหลือครับ ใช่ไหม ไม่มีอะไรเลยที่ประชาชนจะเหลือความหวัง องค์กรต่างๆนานาเนี่ยก็ เละไปหมด ดังนั้นผมเชื่อว่ามีคนไทยที่เก่งๆอีกเยอะแล้วก็เริ่มทนไม่ได้กับสภาพการแบบนี้ เขากำลังรวมตัวกัน นะครับแต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่ามีบางคนที่เข้ามา เกาะมาโหนเขาต้องกล้าที่จะตัด นะครับ เขาต้องกล้าตัดที่คนบางคนที่เข้ามาครับเพราะมันชัดเจนว่าเฮ้ยคุณไม่ควรจะมายุ่งเกี่ยวเพราะชื่อคุณมันเน่าการไปดึงชื่อคนที่มีประวัติเสื่อมเสียเข้ามาในพรรคมันไม่สามารถที่จะ พูดกับประชาชนได้อย่างสนิทใจ เห็นไหมมันควรต้องกล้าตัด คุณให้เงินบริจาคมาไม่เป็นไรแต่คุณอย่ามายุ่งวุ่นวายก้าวก่ายอย่ามาแทรกแซง ถ้าคุณสำนึกผิดจริงคุณต้องไม่ยุ่งคุณให้ทุนมาก็ได้แต่ว่าคุณต้องไม่ควรมาเสือก ก็เอาเงินไปทำงานตามอุดมการณ์ของพรรคก็พอแล้วถ้าคุณเข้ามาแล้วต้องมีตัวแทนมีลูกมีหลานเข้ามาด้วยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แล้วครับ ใช่ไหม นั้นผมคุณใจเย็นนิดนึงครับ นะ คุณใจเย็นนิดนึง ผมได้ข่าวมาครับว่ามีกลุ่มคนที่รักชาติ เขาเริ่มทนไม่ไหวแล้วกับสิ่งที่นักการเมืองกำลังทำกับบ้านเมืองณเวลานี้แล้วก็ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของนายทุน ที่ออกทุนให้กับทุกพรรค และท้ายสุดก็ให้พรรคเหล่านั้นออกนโยบายเอื้อแก่ธุรกิจของเขา นะ แล้วก็มีพรรคหนึ่งชิงลงมือเปิดตัวมาเนี่ยแต่ตัวนี้ผมดูแล้วยังไม่ใช่ตัวจริง วันนี้ก็มีวาระแฝง นักวีรกรรมเก่าๆก็ ไม่ได้หมายว่าคุณเป็นคนดีนะ ใช่ไหมคุณก็ยังมีตำหนิ ซึ่งมันไม่มีทางที่เปลี่ยนประเทศนี้ได้หรอกครับถ้าพวกคุณยังไม่ยอมวางมือกัน คนบางคนควรจะวางมือได้แล้ว แค่คุณหยุด นั่นแหละครับคือการตอบแทนประเทศชาติที่ดีที่สุด ไม่ใช่ว่ากูคือคนดียังคิดว่าตัวเองเป็นคนดี ยังคิดว่าตัวเองเป็นคนเก่งคุณไม่มีทางแล้วประเทศนี้ นะคนบางคนคุณต้องกล้ายอมรับว่าคุณนั่นแหละคือมีส่วนที่ทำให้ประเทศชาติเดินทางมาถึงจุดนี้คุณควรจะหยุดมากกว่าที่จะไปต่อนะ ดื่มเพื่ออนาคตของลูกหลานก็หวังว่ากลุ่มคนเหล่านั้นจะทำให้สำเร็จนะครับผมเอาใจช่วยนะครับ นะแต่ผมยังไม่สะดวกที่จะเข้าร่วมด้วย ผมรอดูก่อนว่า คุณกล้าปฏิเสธ ทุนสามานจริงๆหรือเปล่า คุณกล้าปฏิเสธบ้านใหญ่จริงหรือเปล่า คุณกล้าปฏิเสธอดีตข้าราชการกังฉินหรือเปล่าถ้าคุณยังเอาคนพวกนี้เข้ามามันไม่มีประโยชน์หรอก ผมไม่มีทาง ที่จะกลับไปแน่นอนกับการเมืองที่โสโครกแบบนั้น ผมเชื่อว่ามันมีนะคนมันมีมากพอครับที่จะเอาเฉพาะคนที่มีความปรารถนาดีกับประเทศชาติมาทำงานกันจริงๆแล้วผมเชื่อว่าสามารถเอาชนะพรรคประชาชนได้แน่นอน นะครับผมเชื่อนะว่าพรรคประชาชนมันไม่ได้ผมมั่นใจว่าไม่ใช่สมัยหน้าไม่ได้คะแนนแลนด์สไลด์หรอกครับเพราะหลายคนมันออกทะเลผมบอกแล้วว่าเด็กพวกนี้ประสบการณ์น้อยมากอวดเก่งอวดดีแล้วบางทีไม่ฟังใคร ชอบ จินตนาการสูงเอาแต่ความสะใจ เล่นแต่กระแส นะครับจนมาทั้งมองข้ามความปลอดภัยของประเทศชาติ คุณเล่นกันแบบนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่ามันคือความบรรลัยของบ้านเมือง นะยิ่งคุณไม่ซื่อสัตย์กับประชาชนคุณมีพฤติกรรมหน้าไหว้หลังหลอกแบบนี้นะคุณไปไม่รอดหรอกครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ยัง เชื่อมั่นในตัวผมนะผมอาจจะปากเสียยอมรับอยู่แล้วข้อนี้เปลี่ยนไม่ได้ แต่ผมไม่เคยมีความคิดที่จะทรยศแผ่นดินเกิดของผม ผมพูดได้แค่นี้พอนะแต่คนที่จะมาชวนผมเข้าร่วมเนี่ยครับ ถ้าคุณมั่นใจในตัวเองก็คุยผมได้นะแต่ระวังผมจะด่าแม่นะถ้าเกิดคุณ คือคนบางคนมันจะคิดว่าเป็นคนดีอ่ะ <laughs> ใช่ไหมคือบางคนมันจะคิดว่ามันเป็นคนดีอยู่นะเนี่ยนะว่าขนาดกูปฏิเสธแบบนี้แล้วมึงยังไม่รู้ตัวมึงก็ไม่ใช่คนดีแล้วผมรู้ว่าหลายคนพยายามจะหลอกใช้ผม ผมไม่ใช่เด็กว่าหน้าผมอ่อนเฉยๆแต่ว่าผมแก่แล้ว